สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนี่ครับ หุ่นทหารตีกลองนี่เริ่มจากกล่องแรกเลยนะครับ แหม กล่องแรกกล่องแรกออกมาแล้วตัวนี้ได้ เดี๋ยวเรามาลองก่อนนะครับ อ่าไขลานด้านข้างเหมือนกันแล้วเนี่ย เอ้า อ๋อนี่เดิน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  นี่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  อ้าวหนึ่งตัวครับโอ้ต้องอันนี้ออกก่อนนะครับจะเดิน อ่านี่เดินตีกองเลยนะครับนี่มาอีกกล่องหนึ่งดีกว่า กล่องที่สองนะครับ อ้าวอันนี้ โอ้ย อันนี้เป็นกองอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ กองไม่เหมือนกันนะครับ อืมเอา ไปนานก่อน เอา นี่ โอ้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  นี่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 เอ อ๋อ นี่กล่องที่สามตัวนี้นะครับ อืมมีตีอะไรเนี่ยอ้าวมีตีชิงตีชิงตีชิงเดี๋ยวที่ฉาบ
ฉาบตีฉาบ
เอานี่ฉาบนะครับเอาเดินครับเดินเอาตีตี ตีตีโอ้ นี่ สามตัวแล้วนะครับ อ้าวตัวที่สี่ตัวนี้ นี่นี่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ อ้าว ลอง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  อืม อันนี้ โอ้โห อันนี้เอาตีนครับตีนกันตีนกันนี่โอ้ อันนี้ตีกองของตัวอันนี้ตี ตีกองด้วยอันนี้
กองใหญ่
กองใหญ่อันนี้ตีฉาบอืมเว้ครบเลยนะครับ
ฉาบ
อ้าวนี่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 ไหนลองตี ตีฉาบอีกทีนึง โอ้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  ตีครับตีตีครับตีตีครับตีอ่า ตีกองอีกไหม
กองแท็ก
ครับ โอ้โอ้ โอ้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  นี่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  อ๋อ อ๋อตีกลองนี้อีก อันหนึ่งนะครับ ลองใหม่ลองใหม่ อ๋อตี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  อ๋อตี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 อ๋อ นี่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 ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย